โอเคถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เรียกว่าเนี่ยนะแหลมเทพนะครับชื่อในแมปนะ มันเป็นแหลมเทพ ซึ่ง มันเป็นท่าเรือนะครับเป็นท่าเรือที่ว่าเรือน้ำมันจอดอะนะครับตรงนี้นะ ก็มันเข้ามาได้แค่นี้แหละนะครับมันจะเป็นลาน กว้างๆแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยแต่ว่ามันจะมีวัดอยู่บนยอดเขาเนี่ย คิดว่าแบบว่าวิวน่าจะดีนะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะขึ้นไปได้ไหมนะครับถ้าขึ้นได้เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดู วิวด้านบนว่าเป็นยังไง นะครับ นี่มันจะเป็นท่าเรืออย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีพวก พนักงานแหละนะครับที่เรือน้ำมันเนี่ยตรงเนี้ย เป็นท่าเรือแล้วก็นู่นเรือน้ำมันจอดอยู่กลางทะเลนู่นลำหนึ่ง นะครับส่วนเนี่ยมันจะมีโกดังคลังตรงนี้ผมเข้ามาผมตกใจมาก <laughs> ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นคลัง ที่เก็บน้ำมันปาล์มดิบนะครับเดี๋ยวตอนออกจะถ่ายให้ดูนะ มันจะเป็นที่เก็บน้ำมันปาล์มดิบนะชื่ออ่านอ่านตามป้ายคือแบบนั้นเลย อืม โอเคนะครับ มันก็เป็นคล้ายๆกับท่าเรือเฟอร์รี่นั่นแหละแต่ว่าตรงนี้คือเขาให้เรือน้ำมันจอด เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวัดนู่น นะครับวิวดีแน่ถ้าขึ้นไปนะครับ จะเห็นวิวแบบว่าท้องทะเล โอเคนะครับประมาณนี้เนาะ มันไม่ใช่เป็นเชิงที่แบบท่องเที่ยวเนาะมันสำหรับเหมือนกับว่า ให้พนักงานที่ว่าไอ้นี่น้ำมันอะนะครับพนักงานที่ว่าทำเกี่ยวกับเรือน้ำมันอะไรแบบนี้แหละ นะโอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยว ถ้าขึ้นไปบนวัดนู้นเดี๋ยวจะ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปครับ เราจะไปขึ้นวัดกันนะ ดูจากที่ท่าเรือแล้วอะไอ้ตรงวัดบรรยากาศโคตรดีอะ วัดอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวไปขึ้นวัดกัน นี่ตอนเข้ามาเมื่อกี้ตรงเนี้ย ผมเห็นถังเก็บน้ำมันเนี่ยผมตกใจ <laughs> ว่าประเทศไทยเรามีถังเก็บน้ำมันที่ที่นครด้วยเหรอ ใช่มันเป็นถังเก็บน้ำมันครับมันเป็นถังเก็บน้ำมันปาล์มดิบนะครับเป็นน้ำมันปาล์มดิบ นี่ลูกใหญ่มาก ไม่เคยเห็นถังเก็บน้ำมันนะครั้งแรกที่เห็นนะ นี่ คือถ้าเป็นน้ำมันดิบหรือว่าน้ำมันดีเซลใช่ไหมผมว่าคนนครใช้น้ำมันน่าจะถูกนะ นี่ครับเป็นถังอย่างนี้ทั้งสองฝั่งเลย นี่ นะครับ ถังเก็บน้ำมันปาล์มดิบนะครับชื่อเขา นี่ป้ายอยู่เนี่ย นะครับ น้ำมันปาล์มดิบเพื่อเกษตรกร โอเคสบายครับไปเดี๋ยวไปขึ้นวัดกันครับผม ทีแรกอะไม่ได้อยู่ในในในเป้าหมายนะวัดเนี่ย แต่ว่าพอไปยืนอยู่ที่ท่าเรือนะแล้วก็หันไปดูวัดอ่ะ โอ้ยบรรยากาศ น่าจะดีครับบรรยากาศน่าจะดีแล้วก็ไปหาดูรีวิวใน TikTok ก็สรุปว่าคือขึ้นไปได้นะครับขึ้นไปชมวิวบรรยากาศได้นะ ก็ไม่รอช้าครับไปเลย มีบ้านหลังนี้ไม่รู้บ้านนะคฤหาสน์ครับ นี่บ้านหลังนี้ ไม่รู้บ้านหรือว่าคฤหาสน์โคตรใหญ่ โอ้โหโคตรใหญ่อะ อาณาบริเวณใหญ่มาก ไป เนี่ยอยู่อาณาแค่อาณาบริเวณบ้านเขาอยู่อีกอะ โอ้โหใหญ่จริงๆบ้านเขา น่าทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันปาล์มดิบหรือเปล่า นี่วัดอยู่ด้านบนโน่น ไปดูวิวบนวัดกันนะครับ วิวดีอ่ะคือหันไปดูวัดแล้วแบบวิวดี พอเห็นวัดปุ๊บบอกเพื่อนเลยว่า ลอง search ดูขึ้นมาได้ไหมคือถ้าขึ้นได้นี่คือแบบ วิวต้องดีแน่ๆนะครับมันอยู่บนภูเขาเลยอ่ะ เดี๋ยวผมอ่านชื่อวัดก่อน วัดชื่อว่าอะไร เป็นฐานนี้เหรอ ฐานนี้อะไรอยู่เลยปะ ไปนำไปเลย ชื่อวัดอะไรอ่ะ ไม่มีเดี๋ยวชื่อวัดเดี๋ยวค่อยนึกให้ ไม่รู้ชื่อวัดอะไร <laughs> ข้างหน้าหน้าทางเข้าไม่มีชื่อชื่อป้ายวัด โอ้เดี๋ยวเข้ามาอยู่ในวัดแล้วครับ เอ้าเรือทางนี้ด้วย โอ้ก็อย่างนี้ โอ้โหเป็นทางครับ ชันครับผม ทางขึ้นพระธาตุ อืม ขึ้นควรครับ ชันเลยครับผม ชันเลย แต่ขึ้นสบายๆนะครับ รถเวฟร้อยอะไรขึ้นได้สบายครับ รถยนต์ อ่า นี่ครับ พอขึ้นที่สูง วิวมาแล้วนะฮะ วิวมาแล้ว ไป ยอด อืม นี่แหละ ลานจอดรถ อ่า ตรงนี้นะ ตรงนี้ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ลงไปด้านล่างนะครับ โอ้โห นี่แหละไม่ผิดหวัง นี่แหละไม่ผิดหวัง เชื่อให้ดังพัดลมเลย
พัดลมระบายความร้อนรถ
ฮะ
พัดลมระบายความร้อนรถ
ใช่หนอกอะ
อืม
อ๋อ ว่าใส่เสียงอะไรดัง
ว้าว โรน มาครับน้ำสื่อต่อคนนี้คนนั้น
เอานะ
โอ้โอ้มันก็นี่เดี๋ยวผมซื้อคืนนะ ไม่ไหมร้อน
<laughs> ไป อ๋อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจุดเช็คอิน วัดอะไรนะ วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์ ใช่ไหม ใช่ครับ วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์นะครับ search มาใน map ได้เลย ไปลงนู่นก็ได้ไม่เราเดินอ่ะ โอ้โห สวยมากครับ คือถ้ามีโดรนนี่ไม่อยากจะพูดเลยนะ นี่แหละครับ ทะเลแหละครับ ขึ้นมาบนนี้ นั่นนะ นี่ท่าเรือที่ผมไปอยู่เมื่อกี้ นี่ท่าเรือ นี่เป็นแท้งเก็บน้ำมัน นี่ครับ แท้งเก็บน้ำมันอยู่ตรงนี้ ตรงนู้นท่าเรือ วิวแหละครับตรงนี้ ที่เหลือนี้ก็คือวิวครับ นี่ฮะ โอ้โห ดีดี มีเรือน้ำมันแล่นอยู่ ใครที่มาแถวขนอมไม่อยากให้พลาดเลยฮะตรงนี้ วิวดีมากครับใครที่มาแถวขนอมนะไม่อยากให้พลาดเลย นี่ โอ้โห สุดยอดอันนี้ก็เป็นชุมชน ไปข้างนู้นปะ ข้างนี้มีคนนั่งอยู่แล้ว อืม เออวิวดีครับ ข้างนู้นสวยว่าข้างนู้นข้างนี้เลยสวยว่าข้างนู้นจริง อือหือ ว้าวจริงๆ อันนี้มันอันนู้นเลยมัน มันก่อแรดเลยนะ นี่เป็นเนินหินโอ้ข้างหลังนี่เหลี่ยมจังอะ ไอ้ทางเข้าเนี่ยมันจะไป หมู่บ้านฝั่งนี้หมู่บ้าน นี่เรือน้ำมันเล่นนะ ดูวิวฝั่งนี้ มันจะมีสองฝั่งนะพอขึ้นมาแล้วอ่ะ ฝั่งนี้เป็นป้ายเช็คอิน แล้วก็เนี่ยจะลงไปได้นะ แล้วก็จะมีฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้ เรามาดูกัน วิวดีครับผมมานั่งพักผ่อนได้นะ แล้วก็เป็นชุมชนเกาะแรดนะ เห็นไหม นั่นครับเกาะแรด ฝั่งนี้ไม่มี อ๋อฝั่งนี้เป็นห้องน้ำ โอเคเลย นี่ครับผม มาฝั่งนี้จะเห็นวิวของเกาะแรด นั่น เกาะแรด มันจะมีศาลานี่นั่ง โอ้โห วิวดีมากครับวิวดีมาก ยอดครับผม อือหือ โอ้โหวิวก็ดีลมก็ดีครับเอาอะไรอีก <laughs> เอาอะไรอีกครับผม ครบองค์ประกอบเลยครับ ลมดีมาก วิวก็ดีมาก อือหือ อือหือ นี่ โอ้โห ไม่อยากให้พลาดเลย นะครับ ใครที่มาเที่ยวโซนขนอมนะครับ อยากให้ปักหมุดไว้เลยครับผม วัดสุวรรณประดิษฐ์ สุดยอดครับ นี่ดูวิวบรรยากาศ ที่สุดแล้วครับ ลมดี วิวสวย บรรยากาศดีดี <laughs> นะครับ แต่ฝั่งนี้เป็นเกาะแรด นี่ฝั่งนี้เป็นเกาะแรด ไม่ใช่ป่ะ นู่นนู่นนู่นเกาะแรดอยู่ตรงนู้น นี่เป็นท่าเรือเนี่ยเป็นแทงน้ำมัน สุดยอด ลมดีมาก ประมาณนี้ครับ วัดสุวรรณประดิษฐ์ครับผม